คืนนี้มีมีข่าวที่ที่ ผู้นำทางทหารฝ่ายโน้นขอเจรจากับแม่ทัพภาคสอง แต่เห็นว่าแม่ทัพท่านบอกว่าท่านกูกูไม่คุย <laughs> ท่านบอกกูไม่คุย กู กูกำลัง กูกำลังดำเนินกลยุทธ์อยู่อย่ามากระตุกหนวดอย่ามากระตุกเส้นกูไม่คุยอะไรประมาณนี้ท่านก็เลย ก็เลยยาวมาจนถึงปัจจุบันเช้านี้ก็ยังมีเสียงตึงตั้งตึงตั้งกันอยู่ตลอดเมื่อคืนก็มีการยิงปืนใหญ่ระดม ก็ตึงกันอยู่เขาก็ยิงเราก็ยิงเราก็ยิงกดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าก็ให้กำลังใจกันแม่ทัพท่านก็ทำเต็มที่นั่นแหละเพราะว่าท่านก็ต้องรับผิดชอบในสถานการณ์มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ใดๆที่มันจะ ไม่เสียดินแดนนี่ไม่เสียอยู่แล้วแต่ใดๆที่จะต้องปฏิบัติต่อเนื่องนี่ก็คือต้องดูว่า จะต่อเนื่องคืบคลานไปถึงไหน ในใน ก็ตอนนี้ก็เห็นว่าของ อืม ไม่คุยเนาะ <laughs> ไม่คุยอ่ะเป็นผมผมถ้าผมเป็นท่านผมก็ไม่คุยนะช่วงนี้ช่วงชุลมุนนี้ มาแย่ให้แบบมา อะไรนะเขาเรียกมามาเปิดให้ให้โมโหแล้วจะบอกว่าเดี๋ยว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 ไม่ได้แล้ว <laughs> นะมันไม่ได้แล้ว นานาชาติเขาก็แถลงตลอดแล้วนะครับที่ผ่านมาก็บอก ให้เราให้ทั้งสองฝ่ายยับยั้งชั่งใจเราก็ ยับยั้งชั่งใจมานานแล้ว ไม่คุยครับ ก็จะมาอ้างอีกใช่ไหมโน่นนี่นั่น สองตัว ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยก็ไม่ปรากฏ อะไรใดๆอ่ะเพราะว่า ของ ยูนิเซฟเขาก็ออกมานะเรื่องของสิทธิของเด็กในเรื่องของการเสียสูญเสียทางสงครามเขาก็ประณามกัมพูชา นะเพราะว่า กัมพูชามัน ยิงไม่รู้ หน้ารู้หลังเนาะยิงสเปะสปะ ให้มันเลยสามวันไปก่อนค่อยมาว่ากัน ตอนนี้คือเราก็หวดหวดไปกัน จีนรอบสรรหาเครื่องยนต์โดรนให้รัสเซีย มันปรับความแม่นยำไม่ได้จริงไม่ได้ฮะมันยิงมันไม่ใช่จรวด จรวดแบบยิงแล้วนำวิถีได้นะอันนี้มันยิงเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่ายิงเป็นกลุ่ม มันจะต้องยิงออกไปแล้วให้มันให้มันตกเป็นกลุ่มแล้วก็เป้าหมายในบริเวณกลุ่มที่ยิงออกไป แต่ระยะของเขาเนี่ยถ้าระยะปลอดภัยจริงๆนะตอนนี้คือคือห้าสิบกิโลเมตร นะครับห้าสิบกิโลเมตรอย่างซีซ่าเราเนี่ยซีซ่าเรายิงได้สี่สิบกว่ากิโลก็เกือบห้าสิบแหละ มันก็จะกินพื้นที่ใกล้ๆเคียงกันแต่ว่า ไอไอไอปรับความแม่นยำของเราจะปรับความแม่นยำได้ ได้ได้มากกว่าเป็นจุดกว่า อันนั้นเขายิงเพื่อเพื่อความเป็นสเปะสปะ นะครับ พลเรือนนะฮะ ก็จะต้องก็จะต้องอ่า หนึ่งก็คือให้การเยียวยาก่อนแหละอันแรกแล้วก็ มันก็จะเป็นประวัติศาสตร์
ค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยเราไม่ได้
ครับพี่
สวัสดี
เอาหวยมาให้ โอ้หัวหน้าหมาย
เขาสั่งเหรอ
เพื่อนเขาฝากมา
โหเพื่อนเขาฝากไว้
นั่นเนาะ ฝากมาให้
ไม่จ้างผมรวมแถวเลย
ทำไมอ่ะอุ้ย อันนี้ก็บอกเข้าไปสิลูก
พ่อเวรมาแล้วสิ
มันก็ระยะหวังผลแหละมันก็จะมียิงไกลยิงใกล้ยิงระยะหวังผลได้เท่าไหร่แต่การของเราอ่ะมีจรวดนำวิถีจรวดนำวิถีเนี่ยมันก็สามารถหวังผลได้ค่อนข้างสูง เป็นจุดเป็นเป้าหมาย แต่ว่าหวังผลที่ชัดเจนจริงๆแบบได้แบบเป้า หมายที่ชัดเจนก็คือทางอากาศนั่นแหละ มันสามารถบังคับวิถีของของ ของกระสุนของหัวรบได้ดีกว่า ก็ดูวันนี้ว่ากิฟเพนจะขึ้นแบบไหน ที่จริงกิฟเพนเนี่ยฝูงบินกิฟเพนขึ้นเมื่อคืนแต่ว่ามันปฏิบัติภารกิจอะไรไม่ทราบหรือว่าไป ไปไปไป ไปร่วมฝูงกับ F สิบหก หรือเปล่า ไฟดับ <laughs> ไฟดับครับผม ติ้วติ้วเลย มันดับไปแล้วรอบหนึ่งตอนเช้า มืดไหมไฟดับเนาะไฟดับครับ สะดุด เอาแล้วไฟดับอย่างนี้ในห้องประชุมมันจะประชุมได้ไหมเนี่ย ยุบยิบยุบยิบฮะลพบุรีเหมือนน้ำลายอ่ะ <laughs> นะเมื่อเช้านี้มืดมืดมาแล้วก็ฝนตกยุบยิบยุบยิบสถานการณ์ตอนนี้ก็ปะทะกันอยู่หกจุดนะครับ หกจุดตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้วแหละนะครับ ก็ปะทะกันทั้งคืนเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะดำเนินกลยุทธ์ ต่อไปในเรื่อง เอาไฟมาแล้วเอาเอาไปไปมามากันอยู่นี่แหละไฟก็นะเอา
ตอนเช้ามันดับรอบเลยแล้ว
รอบหนึ่งเล่าแต่หัวหน้ามาแรกร้อนมืดเลยก็เลยเดินออกไปอยู่ดาดฟ้าหน่อยเมื่อเช้า
ว่าไม่เอาเอา
อ่านั่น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  เดี๋ยวเครื่องเราจะพังเลยถอดถอดแบตเตอรี่กัน
หมด ครับ
ใช่ใช่กัมพูชาเปิดก่อนแอทแทกกัมพูชาเปิดก่อน กัมพูชายิงก่อน
ทุกทุกประเทศบอกกัมพูชาเปิดก่อน
มันก็เป็นอย่างมันมีหลักฐานของมันอยู่ว่าใครเปิดก่อนไม่เปิดก่อน
อเมริกาแคนาดาเยอรมนี
ตอนนี้เขาพระวิหารเราลุกคืบเข้าไปยึดได้แล้วนะครับ ในทางทหารในในความมั่นสถาปนาพื้นที่อ่ะเราเข้าไปได้แล้ว ยึดไปได้แล้วทั้ง คือเขาแก้วนะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นทางขึ้นไปสู่เขาพระวิหารแล้วก็ปิดหมดแหละ ไม่ให้ ไม่ให้กองกำลังใดๆของเขมรขึ้นมายุ่งวุ่นวายแล้วก็ อยู่ตรงนั้นเป็นเนินสูงคม สามารถยึดประเทศกัมพูชาเป็นของเราจะเอามาทำไม มันไม่ได้หรอกครับทุกวันนี้มันต้องขึ้น เรามีเวที โลกที่จะต้องไปยึดโยงเกี่ยวกับการรักษา นะ การรักษา สนธิสัญญาอะไรกันเยอะแยะ แต่ตอนนี้คือเอาว่าเป็นสั่งสอนไปก็แล้วกันนะฮะ เนาะ สั่งสอนให้เข็ดหลาบหรือให้หลาบจำแต่ผมไม่แน่นะถ้าเราถ้าเราเอาให้เต็มที่จนไปถึงการอยู่ไม่ได้ของผู้นำประเทศเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ผู้นำคนใหม่ก็ได้ของกัมพูชาถ้าเราทำได้ถึงขนาดนั้นเราไม่ต้องไปยึดประเทศมันหรอก ไปให้ไปเปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศที่คุยกันรู้เรื่องทางฝั่งเขาดีกว่า ผมว่านะ เอามาก็เปลืองตังค์นะ ก็นี่ไงก็ตอนนี้ก็เขาก็รับ จากอะไรอ่ะเป็น รับ ความแช่งของพระเจ้าชัยวรมันที่แกแช่งไว้ไงประเทศเขมรจะต้องโดน โน่นนี่นั่นนะ ไม่เอาประเทศนี้ นะ ไม่เอานะเหม็นขี้นะ <laughs> โอ้โหวันนี้ไม่ไม่ไม่ให้เครดิต เขาเลยใช่ไหม ยึดเอามาก็เป็นภาระ <laughs> ประชาคมโลกมันมีกติกาของระหว่างประเทศอยู่นะครับเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวสักหน่อยก็จะมี ประเทศที่สามหรือหรือประเทศที่เข้ามาเป็นมือที่สามมาไกล่เกลี่ย เป็นประเทศเป็นกลางมาไกล่เกลี่ยประมาณนั้นแหละ แสดงว่าเน็ตเน็ต ไม่มา